พี่หลายๆก็แล้วกันเนาะนะคะ ยานเด ยานตีว่าเอ้ยนี่เท่าถ้าบอกไปว่าเขา ยานเกิดเขาเมาเปรียบเตอ สิ้นอาณานมบ่สมกันดอกเอ้ย ยานน้องนั่นมองแล้วเยอะ ว่าเท่าบ่อยู่สมเท่าเอ้า ก็ใจมันมัก สิหามจะจังใดใด ถึงน้องสิมองจังใด แต่ใจแม่คิดว่าเศร้า ก็สาธุแม่ขันแม่นสายแน่นแต่เก่า พอเข้าข้าง อาจารย์นักดนตรีเฮ็ดหยังน้อเนาะ ขอบคุณหลายๆด้วยอีพีสำหรับมาไล่นำใจนะคะหนึ่งร้อยบาทให้ขึ้นไปหนึ่งร้อยล้านกันแล้วกันนะเอาอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าย่างหนีผู้ซอยต้องซอยทุกอย่างทุกแนวห้ามผ้าลูกบ้านย่างหนี <laughs> แม่สิสะดุดบันไดก็ยืนตากแดดอยู่เนี่ยเฮ้าคันห้อนไหลก็ขึ้นมาน้ำหนักลอง <laughs> โอเคนะคะโอ้ย